สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำที่ 7 7 เดือน 3 ปี 2025 มา ก็เหมือนเดิม แจกเหมือนเดิม <laughs> พี่กำลังจะบอกว่าพี่จะถามแล้วก็โอ้ไม่ถามดีกว่า ถึงถามไปพี่ก็ไม่ได้คำตอบ ก็เลยเลือกที่จะไม่ถามดีกว่า เอาเป็นว่าเหมือนเดิมนะคะ แจกแบบอะไรเหมือนเดิม วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:05 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 7 ก็คือคำว่านก แค่นี้แหละ สั้นๆ ง่ายๆ จะได้ใจความ ใครทันก็ดีใจด้วย ใครไม่ทันรอพรุ่งนี้นะคะ